Asus Core i เจ็ด บางเบา แรงเร็ว พร้อมลุยทุกสถานการณ์ พลังแรงเกินต้าน Core i เจ็ด RAM สิบหก กิกะไบต์ SSD หนึ่ง เทราไบต์ Windows สิบเอ็ด ประสิทธิภาพเหนือชั้น ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน จอภาพ สิบห้าจุดหก นิ้ว IPS FHD สีสันสดใส คมชัดทุกรายละเอียด ทำงานหรือเล่นเกมก็เต็มอิ่ม ดีไซน์บางเบา พกพาสะดวก น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ไปทำงาน ไปเรียน หรือเดินทางก็สบาย แบตเตอรี่อึดทน สี่ถึงหก ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน สเปคเด่น ซี พี ยู Intel Core i เจ็ด ประมวลผลรวดเร็ว ทำงานลื่นไหลไม่มีสะดุด หน่วยความจำ RAM สิบหก กิกะไบต์ รองรับการทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกันอย่างมีประสิทธิภาพ พื้นที่เก็บข้อมูล SSD หนึ่ง เทราไบต์ เปิดเครื่องและโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทันใจ ระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ใช้งานง่าย มีฟีเจอร์หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ กราฟิก Intel ยู เอช ดี Graphics รองรับการทำงานกราฟิกพื้นฐาน และเล่นเกมทั่วไปได้ดี การเชื่อมต่อครบครัน Wi-Fi แบบ Dual Band เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วและเสถียร ลำโพงสเตอริโอ ให้เสียงคมชัดเต็มอิ่มทุกอรรถรส พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อจอภาพภายนอกได้อย่างง่ายดาย ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร รองรับการใช้งานหูฟังหลากหลายประเภท เหมาะสำหรับทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา คนทำงาน หรือเกมเมอร์ก็ตอบโจทย์ ดีไซน์สวยหรู บางเบา พกพาไปไหนก็ดูดี มีสไตล์ คุ้มค่าเกินราคา สแรงจัดเต็ม ในราคาที่คุ้มค่า สั่งซื้อเลย
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ